สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
จะคันจะค่ะ
ถูกใจวันนี้หนูมีอะไรมาจ๊ะ
โอ้มาซื้อจากที่ตัวตัด
อ๋อ คือความจริงไม่ได้ซื้อจากที่โลตัสหรอก ซื้อจากเอ่ออินเด็กนะคะ
กินนี่แต่ว่า
พอดีไปเดินอินเด็กมาเนาะ เนี่ยบังเอิญว่ามีเจออืมเป็นเก้าอี้รูปสัตว์แบบนี้นะคะ
นี่
นี
แต่ว่ามีรูปเสืออย่างเดียวนะคะ
่ ใช่ มันมีรูปเดียวเอง ความจริงอยากได้หลายๆรูปหลากหลายแบบนะ แต่มันไม่มี มันมีแค่รูปเดียวเองเนาะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า
แต่หนูอยากได้รูปแพนด้า
หรอ อยากได้รูปแพนด้ามันไม่มีอะลูกมันมีแบบเดียวเองอะ
หนูอยากได้รูปกระต่ายรูปแพนด้ามันน่ารัก
เออมันจะได้เอามานั่งเป็นคอลเลกชันเลยเนาะโอ้ดี อ่ะเดี๋ยวมาแกะกันเล
ค่ะ เล
ย
ย
ประกอบก่อน ประกอบก่อน
ประกอบกัน
มันเป็นเก้าอี้นั่งนะคะ นี่ อ่า
ว้า
อ้าวว้าว
วช่วยกันต่อ
มันมีขาสี่ขาเดี๋ยวช่วยกันประกอบ
มันมีสีเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ใช่
อ่ะ
ขาหลังมันจะสีเหมือนกัน คล้ายๆกัน มันจะสลับสลับกันนิดหนึ่ง
เดี๋ยวหนูจะต่อเดี๋ยวหนูต่อเอง
อ้าวได้ โอเค ดีมาก อ้าวถูกใจต่อเลย ต่อเอง แต่เอ๊ะ แม่ว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นขาหลังนะ เพราะมันมีขีดขีด อ๋อ มันมันขีดเหมือนกัน ถูกใจต้องต้องดูตรงนี้ด้วย เนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีเขี้ยวตรงนี้นะคะ ตรงนี้กับนี่ เดี๋ยวนะ รูนี้มันก็จะมีที่สำหรับเอาไว้ให้เขี้ยวมันใส่ด้วย อ่ะ ช่วยกัน โอเค จะได้แน่นๆ เดี๋ยวถ้ามันไม่แน่นอะ ถูกใจต้องดูเขี้ยวมันด้วยนะ
โอ้เจ็บ
ไหน
เจ็บไม่เป็นไร
เออ เดี๋ยวมันหนีบ ระวัง แน่ นี่ อ่า เรียบร้อยนั่นแหละ หมุนหมุนหมุน ถ้ามันไม่ลงแสดงว่ามันยังไม่ตรงเขี้ยวลูก อ่า เรียบร้อย โอ้ย อ่า มันจะได้แน่นๆ เอ้ย อันนี้มันยังไม่แน่น อ่า ลงล็อกแล้ว แล้วเราก็จะได้เก้าอี้แบบนี้นะจ้า ขาแฟนซีเลย ดูสิ นี่ นี่ นี่ขาก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ขาหน้า แล้วก็นี่ มีขาหลังนี้ด้วย อ่ะ ถูกใจมาลองนั่งเลย เดี๋ยวแม่ยก โต๊ะออกก่อน เออ นี่ เอเอาไว้นั่งเนาะ นั่งถ่ายคลิปได้ เก้าอี้เด็กๆ แข็งแรงอยู่ แข็งแรงอยู่ไหนยกขาสิ ถูกใจยกขาสิ เออ นั่งได้ นั่งได้ ไหนแม่ลองนั่งมั่ง อ่ะ ถูกใจถือไว้ ตัวเอง แม่ลองนั่ง ฮะ เออ ก็นั่งได้นะคะ แข็งแรงอยู่ แต่ว่า ผู้ใหญ่นั่งมันอาจจะแบบ งกแงกนิดนึงเพราะว่ามันมันเป็นของเด็กอ่ะน้ำอาจจะรับน้ำหนักไม่ได้แต่ถูกใจเนี่ยนั่งได้สำหรับเด็กๆอะนั่งได้นะคะ ถ้าผู้ใหญ่นั่งอาจจะแบบ คว่ำได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามัน มันเป็นพลาสติกอะเนาะนะ มันก็นั่งได้แหละนั่งเอาไว้นั่งซักผ้าซักอะไรได้ไว้นั่งเขียนหนังสือโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะอือนั่งอย่างนี้ได้
นี่เขียนหนังสืออันนี้เป็นแม่
อ่ามันเหมาะสำหรับเด็กๆอะค่ะนั่งนั่งเขียนหนังสือนั่งก็นั่งได้นี่ <laughs> ไว้นั่งได้เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ย